เอาล่ะครับคุณผู้ชมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมma_win นะครับเมดมาร์เนนะฮะวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับ Ghost Mobile Ghost มือถือเนาะเซิร์ฟของเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในอาชีพนักพรตนะครับเป็นนักพรตฝ่ายอธรรมนะครับผมที่คุณผู้ชมเห็น skill อยู่ตอนนี้เป็นสายพัดนั่นเองนะครับจะมีอะไรยังไงบ้างมาดูกันดีกว่านะครับว่านักพรตตัวนี้เขาอัพยังไง ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น ID ที่ID เนี้ยไม่ใช่ ID ผมเองเนาะเป็น ID ที่คุณผู้ชมเขา ให้ผมมารีวิวนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับมาอันดับแรกเลยเขานะครับขอข้ามไปค่าสถานะก่อนเลยแล้วกันเนาะเขาเล่นเป็น INT ล้วนนะครับแต่ dex มาจากไหนตั้ง100เนี่ย <laughs> dex มาจากไหนตั้ง100เนี่ย แสดงว่าการ์ดตึงใช่ไหมเนี่ยเอานะครับ มีการ์ดไก่นะซึ่งการ์ดไก่นี่ตรงสายนะครับการ์ดไก่นี่คือบอสไก่เป็นบอสสายเวทอยู่แล้วเนาะอันนี้ถือว่าทำถูกทำถึงนะครับรีได้ถูกต้องนะครับแบบนี้ ไปกันต่อ ก็คือเขาเล่น INT ล้วนเนาะตรงนี้ก็ได้ damage ประมาณนี้เลยนะครับโอ้ damage เยอะมากอะ 9,100 แล้วอะส่วน item นะครับ ตัวนี้เขาเล่นเซตเป็น3 3 3เนาะซึ่งเขาก็บอกผมไว้แล้วว่าเขาที่ทำแบบนี้เพราะเขายังทำเซต7ไม่ได้นะครับแค่นั้นเลยเนาะ <laughs> แต่ข้อดีของเซต3 3 3มันก็มีเหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ผลเซตตรงนี้มัน active นะครับ เซตตรงนี้เซตแรกเนาะ3นะครับก็คือใช้50 50 50คือเราต้องถ้าใครจะทำ3 3 3นะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าห้ามนับแหวนกับแหวนเป็น2นะครับแหวนกับแหวนจะเป็น1เท่านั้นเนาะคุณผู้ชมมันจะนับเหมือนกันน่ะคือแหวนก็ต้องคือ1วงนับเป็น1 2อันเนี้ยไม่นับเป็น2นะครับ2อันเนี้ยนับเป็น1งงไหมไม่งงเนาะ <laughs> ถ้างงก็เรื่องของคุณผู้ชมแฮ่ไม่ใช่นะครับคือแหวนกับต่างหูอ่ะมันนับให้1ไปกันต่อที่ skill นะครับ skill เริ่มแรกมาอันเนี้ยเขาอัพ หน้าเนี้ยเขาอัพถูกนะคุณผู้ชม หน้าพัดเขาก็อัพถูกนะครับ หน้าฝ่ายก็อัพถูกเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยแล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าอยากจะอัพหรือไม่นะครับแล้วแต่ว่าอยากจะใช้ไหม บางอาชีพก็ต้องใช้บางอาชีพก็ไม่ต้องใช้นะครับแต่คลาส2เนี่ยเกือบแล้ว เกือบดีแล้วนะครับเกือบดีแล้วนักพรตเนี่ย นักพรตสายอธรรมแล้วกันนักพรตอธรรมนะคืออันเนี้ยนักพรตอธรรมไม่ว่าจะเป็นพัดหรือว่าไม้เท้าผมแนะนำให้อัพ skill นี้ก่อนนะครับ skill นี้เป็น skill หากินครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่รอบตัวนะครับอันนี้ปะไม่ใช่ นี่ skill นี้ของอธรรมเป็น skill หากินมากๆครับคุณผู้ชม คือไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเอา skill นี้ให้เต็มก่อน เนี่ยมันสองฝั่ง แล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะบอกยังไงแต่มันดีสุดแล้วกันนะเวลต้นๆนะครับเอามาใช้ก่อนได้ดีนะครับ แล้วต่อมาก็104ดีไหม104ก็ยังไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ช้าช้าช้าไม่ work ไม่ work skill นี้ที่อัพเพราะว่าไกลสุดอะดีใช่ไหม มันไกลสุดใช่ไหม เจ้าของ ไกลสุดก็จริงแต่คุณผู้ชมเห็นไหมว่า แอนิเมชันมันช้าเนาะ ไอ้นี่ก็ช้านะมี skill นี้แหละ นะกดปุ๊บมาปั๊บ แล้วก็ ใครที่เล่นGhost Mobile มาแล้วบ้างก็จะรู้กันดีนะครับว่า auto มันโง่ครับผม <laughs> พูดแรงไปป่าวะคือ auto มันไม่ฉลาดแล้วกัน auto มันฉลาดน้อยถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะเดิน หมายถึงว่ามี skill ที่ตีไกลแค่ไหนมันก็จะเอาหน้าคุณผู้ชมอ่ะเอาหน้าตัวละครคุณผู้ชมอ่ะไปจูบมอนอยู่ดีนะครับผมเลยมองว่านักพรต ฝ่ายอธรรมนะครับ เราสามารถอัพ skill นี้ เต็มได้ก่อนเลยเนาะแล้วต่อไป skill นี้ต่อก็ได้นะหรืออันที่จริงจะอัพ skill นี้ก่อนก็ได้แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะมาอัพ skill นี้ต่อ แต่ skill นี้มันดีตรงที่มันสี่เป้าแล้วก็สี่ฮิตด้วยนะครับ คือตีมอนหมู่ก็เก่งตีมอนเดี่ยวก็ดีอะไรอย่างนั้นนะครับ อันที่จริงพอมามองไปมองมาผมก็มองว่า skill เนี้ยควรเป็น skill ที่อัพไว้ที่2เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันสี่เป้าหมายแล้วก็ระยะไกลอยู่นะครับ อันนี้ช้าคือถ้า104ถ้าเป็นใน PC นี่ต้องอัพเต็มนะคุณผู้ชมแต่ว่า mobile มันช้าเนาะ ใช้งานบึ้ม รีไปก่อนนะครับทีนี้ผมจะปรับให้นิดหน่อยนะครับจริงๆเมื่อกี้มันก็ถูกเกือบหมดแล้วนะแต่มันยังมีอะไรที่ติดใจอยู่ นิดนึงนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะครับโฟกัสตรงนี้นะคุณผู้ชม โฟกัสตรง 10/96 เนี่ยเห็นไหม คือถ้าคุณผู้ชมเวลไปถึงคลาส2แล้วอะตอนเปลี่ยนคลาส2ได้ skill class 2มาจะอัพ skill class 2ไม่ได้นะครับถ้าไม่ทำตรง 10/96 เป็น 55/96 นะครับคุณผู้ชมซึ่ง นักพรตอ่ะคือจริงๆอ่ะอัพ buff ป้องกันก็ได้นะครับแต่ถ้านักพรตที่เป็นนักพรตที่มี damage เป็นนักพรตที่เทพทูเป็นนักพรตสายเติมหนักหน่อยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับการที่จะต้องโดนมอนตีแรง ขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องอัพ ป้องกัน อ่ะ อันนี้ผม บอกเลยว่าไม่ต้องอัพป้องกันเอา skill เอาแต้ม skill อะมาอัพ skill นี้ก็พอ เพราะว่าตอน 65 นะครับเราจะได้ skill ไทเหอที่เป็น cri มาเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม แต่นักพรตใน stream ที่ผมแนะนำว่าให้อัพ buff ป้องกันน่ะเพราะว่าคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะไม่ได้เติมกันทุกคนแหละมั้งเนาะก็เลยบอกเผื่อไว้ก่อนว่า ถ้าไม่รู้จะอัพ skill ไหนนักพรตอ่ะอัพ buff ป้องกันได้เอา buff ป้องกันมาใช้ได้แล้ว buff ป้องกันนักพรตสามารถใช้ได้ตอน ใช้งานได้จริงๆอ่ะครับตอน79ก็ดีแล้วเนาะมันจะเป็นไทเหอแล้วส่วนอาชีพอื่นอ่ะ buff ป้องกันมันจะกลายเป็นไทเหอตอนเลเวล107เลยนะครับอย่างเช่นดาบเนาะหรือว่าธนูเงี้ยธนูก็ตั้งเท่าไหร่อ่ะ93เลยมั้งธนูถึงจะทำ skill ป้องกันได้เนาะแต่นักพรตอ่ะมันอัพได้นะครับแต่ถ้าเป็นสุลต่านอันนี้ผมบอกเผื่อแล้วกันนะว่าไม่ต้องอัพนะครับเพราะมันใช้20แต้มเลยเนาะเอา20แต้มอ่ะไปลง skill ไอ้นี่ก็ได้นะครับ เอามาใช้อ่ะ skill เนี้ยมันใช้ได้อยู่ระยะหนึ่งแต่ถ้าพออันนี้แล้วกันแต่ถ้าพอได้ buff ไทเหอมาแล้วก็กลับมาอัพได้เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเวลหลังๆเราก็จะไม่ได้ใช้ skill นี้อยู่ดีนะถ้าสมมติว่าเราเริ่มได้ไทเหอแล้วอ่ะคือเราก็ต้องรีอีกรอบอยู่ดี ไปเลือกเอาแล้วกันนะครับว่าจะอัพแบบไหนคืออัพ buff ป้องกันให้มันจบๆไป หรือจะเอาแต้ม skill มาเร่ง damage ก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมผมก็จะขอเลือกอัพ อันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรื่อง buff ป้องกันเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะ passive ต้องอัพเต็มอยู่แล้วนะครับคือถ้าเราเป็นตัวที่เล่นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ต้องอัพอย่างละหนึ่งเนาะต้องอัพตรงนี้อย่างละหนึ่งนะครับแต่พอถ้าเรามารีกลางคันอย่างเงี้ยซึ่งนั่นก็แปลว่า ไม่จำเป็นละ2 skill เนี้ยเพราะมันยังไม่ได้เป็นไทเหอเนาะอี skill เนี้ยกว่าจะเป็นไทเหอก็ตอน72เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีอีกทีตอนนั้นก็ได้หรืออดใจไว้อัพไว้1ทำเป็นไทเหอก็พอแล้วไปรีอีกทีตอน80เพราะว่าตอนเปลี่ยนคลาส80นะครับ ตอนเปลี่ยนคลาส80อ่ะคลาสเนี้ยนะครับเกมจะ reset ให้เรา1รอบนะครับรี skill ให้เรา1รอบนะ ค่อยไปรีอัพตอนนั้นก็ได้นะครับแล้วทีนี้อ่ะผมขอถามเจ้าของ ID ก่อน <laughs> ว่าจะเล่นสายไหนโอเค ถามเจ้าของ ID แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการสาย damage ไปเลยพี่ งั้นก็จัดไปครับผมอัพไปเลย20เพราะว่ามันบังคับอัพอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้จะเหลือ5แต้มแล้ว เหลือ5แต้มแล้วทำอะไรกับมันดี skill อันนี้ต้องอัพเนาะโดด2ชั้น เหลืออีก3แต้ม อีก3แต้มอัพอะไรดีนะ อัพไอ้นี่เหมือนเดิมดีไหมนะ เพราะว่า skill มังกรเมื่อกี้เนาะเท่าที่ผมดูอ่ะมันเหมือนมันจะไวกว่า skill ไอ้นี่นะ แล้วก็แรงกว่าด้วยเนาะอัพไว้3อ่ะคุณผู้ชม มาเราอัพมังกรไว้3นักพรตทำอย่างนี้ได้นะ แต่ถ้าเป็น ID เริ่มต้นอ่ะมันต้องอัพ2 skill เนี้ยก็แปลว่าคุณจะเหลืออีก1แต้มที่ต้องหา skill อัพ ถ้าเป็นตั้งแต่เวล1แล้วก็ขึ้นมาถึง40เนาะ คุณต้องหา นอกจากที่จะอัพ2แต้มเนี้ย เฮ้ยหรือมันพอดีวะ พอดีว่า พอดี <laughs> วิชาอันนี้ไหม อัพบิงไว้บิงเล่นไหม <laughs> อ่ะเลือกแล้วกัน1แต้มถ้าไม่อัพฝ่ามือมังกรเหิน3แต้มนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บกลายเป็น55/96นะครับ ก็จะอัพคลาส2ได้แล้ว พอมาถึงคลาส2มาหน้านี้ซึ่งเมื่อกี้เราคำนวณแล้วนะว่า skill เนี้ยมันช้านะครับมันช้าแล้วมันทำให้แบบเสียเวลาเวลเท่ากับว่าเราจะไม่อัพ skill นี้นะ อัพ3 skill นี้ไปก่อนเลย คุ้มๆนะครับ แจ่มแมวมาก3 skill นี้ทีนี้ มาหน้าทั่วไปครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับคือ buff โจมตีอยู่ไหนเอ่ย buff โจมตีอยู่ไหน นี่ skill warp นักพรตกลายเป็น buff โจมตีนะครับคุณผู้ชมกดเรียนไป แล้วก็ ไฮไลท์เนาะคือ skill นี้เลยคุณผู้ชม skill นี้บอกเลยว่าแรงมาก แรงจัดๆนะครับ แต่ใจเย็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นใจเย็นคือเราต้องอัพ buff โจมตีให้เต็มก่อนอาชีพไหนที่มี buff โจมตีเพิ่ม 30% หรือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละนะครับตอนคลาส2นะครับให้อัพ buff โจมตีให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็แต้ม skill นะครับอย่างนักพรตเนาะอย่างนักพรตมี2 skill นี้นะครับที่น่าอัพเต็มก่อนนะครับนักพรตสายพัดนะอันเนี้ยมาผมจะให้เห็นเลยว่าทำไมถึงน่าอัพคือมี2 skill นี้ บึ้ม กับพายุ ไอเนี่ยมันช้า แต่มันไกลนะแต่มันช้า หวังผลได้ไหมหวังผลได้แต่บางจังหวะหวังผลก็ยังไม่ได้ไว้ก่อน104นี่แล้วใหญ่เลยนะครับ ช้า แล้วก็มันเป็น skill เอาไว้วนดีกว่า skill เอาไว้วนดีกว่านะครับยังไม่ต้องอัพก็ได้ เอาไว้อัพตอน เป็น skill ที่3เลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า Ghost Mobile นะครับเราเน้น ปิดมอนให้ไวที่สุด skill ไหนช้าเราจะไม่ค่อยใช้กันนะครับ เดี๋ยวลืมเอา skill buff มาใส่ ช่อง buff ช่อง buff ช่อง buff เราขอใส่ skill เนี้ยถามว่าเอามาใช้ได้ไหม ใช้ได้นะแต่ก็จะเปลือง mana เพิ่มไปอีก ซึ่งนั่นเท่ากับว่าไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผม <laughs> แต่อัพไปก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวเวล65มันก็ต้องใช้แล้วนะครับ ปึ๊บ เรายังมีอีก2 skill อย่าลืมพอดีไหม เนี่ย นี่ skill คลาสหนึ่งก็จะแรงขึ้นละ อ่ะลองดูดิว่า skill ที่ไม่อัพอ่ะ อันไหนแจ่มสุด เอางี้ละกันผมไม่อยากล็อกไม่อยาก fix ตายตัวนะครับ คือ คุณผู้ชมชอบ skill ไหน <laughs> ชอบ skill ไหนนะครับ1 2 3 4 skill เนี้ย อัพเต็มได้ก่อนหมดเลย แต่ ผมเลือกไม่ได้หรอพี่ อ่ะ balance ไป <laughs> balance ก็ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องคือ เนี่ย1 2 3 4 4 skill เนี้ย ผมให้ความสำคัญ skill นี้เป็น skill แรก skill นี้เป็น skill ที่2นะครับ2 skill เนี้ย มีค่าพอๆกัน ถ้าใครชอบเล่น PVP skill เนี้ยดี ก็อัพ skill นี้เป็น skill ที่3ที่เต็มได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบเคลียร์มอนมากกว่าก็อัพ skill นี้เต็มก่อนเพราะว่าไอเนี้ยมันหลายฮิต มันอัพเต็มมันก็จะเปลือง mana ด้วยนะครับ104 104อัพเต็มเปลือง mana จะจัดเลยนะครับ แล้ว104ที่ผมไม่อยากให้มันอัพเต็มตั้งแต่แรกๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า skill เดียวมันเนี่ยแบบไม่อัพอ่ะมันก็ฆ่ามอนได้อยู่แล้วอ่ะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องอัพมันนะครับ ปิด <laughs> บางทีก็ปิดไม่ตายไม่เป็นไร ฉะนั้น ผมขอเลือก ฉันเลือกนายค่ายกลพลปีศาจไม่ใช่ค่ายกลระเบิดเพลิงนะครับ อัพไปเลย คือคนที่จะอัพ balance ได้อะจะ sharing การอัพได้คุณผู้ชมต้อง เป็นสุลต่านอันเนี้ยสุลต่านทำได้ถ้าอยากทำ แบบว่า คือของเราแรงอยู่แล้วอ่ะเราก็ sharing ไปดิว่า skill ไหนที่ยัง skill ไหน damage ล้นอยู่แล้วก็รีลงมา ไปเติมแต้มให้ skill อื่นนะครับอันเนี้ยสุลต่านทำได้นะครับแบบนั้นแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเล่นแบบ ของกลางๆเติมไม่เยอะไม่อัดแน่นก็แนะนำว่าให้อัพเต็มทีละหนึ่ง skill ซะมากกว่านะครับตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอากลับไป map ที่เขาเวลก่อนนะครับ ตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วตรงหางมังกรปะ อันนี้ FC ผมปะเนี่ย <laughs> เก็บสมุดด้วย ปากกลาง น่าจะแบบนี้ นักพจน์หลังๆใช้มานาวันละ บาทครับ ไม่ชัวร์ครับ มันเปลืองอะรู้แค่ว่ามันเปลืองนะครับนักพจน์ แบบนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะเล่นง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้อง balance หรือเราต้องวน skill ให้ถูกอะคุณผู้ชม สมมติว่า ถ้าเรียง skill คือถ้าใครไม่สนก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าผมเล่นผมสน <laughs> ผมเล่นผมสนอยู่ คือถึงแม้ว่าเราจะเรียง skill มั่วยังไงซะ เดี๋ยวสุดท้ายระบบเกมมันจะ เลือกใช้ skill ที่มัน cooldown เสร็จก่อนอยู่ดีเนาะ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราทำ combo ตัวเราเองแล้วมันแบบ สมบูรณ์แบบมากกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ คือถ้า อย่างกรณีเนี้ยต้องเปลี่ยน skill นี้มาหน่อย แล้วก็เอาอย่างนี้ ร่ายปาเป่า เผา ระเบิด โยน ร่ายปาเป่าเผาระเบิด <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย ลองดูดิ เนี่ย แล้วก็พยายามหา combo ที่มันต่อเนื่องเนาะ นั่งดูไปนะครับว่าทำยังไงให้มันต่อเนื่อง โอ้โห เนี่ยโคตรจะโกงนะครับ skill ไอ้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ย คือหลักๆอะต้นเกมอะทำให้มันใช้2 skill นะครับ ปิดมอนได้1 wave อันนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ skill นี้แรงไป skill นี้แรงไปไม่เหมาะกับการ อยู่ ข้างหลัง เราต้องใช้ skill ระยะไกล ปิดท้ายแล้วก็ร่ายระยะใกล้ ถ้าเป่า แล้วก็บิน skill นี้อย่างนี้ได้อะ ผมว่าอันนี้น่าจะ work เพราะว่าเราระเบิดมอนใกล้ตัว ปาไปไกลต่อ แล้วก็ตามด้วย ไกลทีนึง แล้วมอนมันจะใกล้เราแล้ว แล้วก็เป่า บุ้ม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  ก็จะเคลียร์เป็น wave wave ไป มังกรก่อนกับ104ก่อน104กับมังกร อ่ะถูกแล้วถูกแล้วต้องมังกรก่อนถูกแล้วเพราะว่ามังกรอ่ะมันทะลุมอนนะครับแต่104ไม่ทะลุมอนเนาะต้อง มันโดนทีละตัว ซึ่งนั่นเท่ากับว่าถ้า มังกรอ่ะเป่าแล้วมอนไม่ตายแล้วมันยืนติดกันแล้ว104ปล่อย1เม็ดแล้วมอนตายมันจะชิ่งไปโดนเม็ดหลัง อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ถือว่า combo คอมจอยถูกต้องตามกระบวนความนะครับ นี่โอเค โอเค อ่ะได้ loop skill แล้ว นี่ผมไม่ใช่ main พจน์นะครับเนี่ย <laughs> ก็ต้องมานั่งดูเอาเนาะ ก่อนจะจากคลิปนี้ไปคุณผู้ชม อันเนี้ยถามว่าจำเป็นไหม บางคนก็บอกไม่จำเป็น บางคนก็บอกจำเป็น แต่ผมบอกจำเป็นแล้วกัน ด้วยความที่เรายิ่งไม่ใช่สุลต่านแล้วกันนะคุณผู้ชม ยิ่งไม่ใช่สุลต่านอ่ะ ควรโฟกัสหน่อย คือด้วยความที่ Ghost Mobile อ่ะ มอนอ่ะมันหลบโหดมากทุกคน ถ้าแม่นยำอ่ะไม่พออ่ะเราจะ miss คุณผู้ชม ถ้าค่าแม่นยำเราไม่พอ เราจะตี monster miss และบางทีบางจังหวะ คือพอ miss ปุ๊บ damage โบ <laughs> damage กลายเป็นโบไปเลยแบบเสียจังหวะไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ ยิ่งเป็นอาชีพที่ skill ไม่ได้หลายฮิตอ่ะ พวกดาบพวกกระบี่ไอ้กระบี่ยังพอได้กระบี่มี DPS อยู่เนาะอาชีพที่มัน DPS น้อยๆแล้วกันเนาะอาชีพ skill สาย burst นะครับ ควรจะทำแม่นยำไว้สัก 113 นะครับ มันจะได้เคลียร์มอนได้ทุก wave ทุก wave เนาะคือตีก็โดนตีก็โดนไม่มี miss อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ